อ่ะปิดท้ายเบรกนี้ส่งกำลังใจให้ช้างป่าตัวหนึ่งค่ะ เป็นช้างพังแล้วก็อายุเนี่ยถ้าเทียบกับคนนี่คือแปดสิบนะคะดังนั้นก็เลยเรียกเป็นพังคุณยายชื่อว่ายายเกตค่ะ
เป็นอะไร
อายุเนี่ยถ้าเทียบกับคนอย่างที่บอกแปดสิบแล้วป่วยอยู่นะคะตอนนี้กินอะไรเข้าไปก็คือถ่ายท้องกล้ามเนื้อขาอ่อนแรงชาวบ้านเนี่ยก็คิดว่าจะไม่รอดแล้ว ดูแลกันอยู่ในสวนยางพาราที่พื้นที่บ้านโปร่งเกตหมู่สิบตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ทีแรกเนี่ยมันเหมือนเริ่มจะไม่หายใจแล้วพี่ไก่
ครับ
สัตวแพทย์ฉีดวิตามินบำรุงเข้าไปที่กล้ามเนื้อปรากฏว่าช้างพังยายเกตเนี่ยหายใจนะคะแล้วก็ตอบสนองด้วยการสะบัดงวงเล็กน้อย เจ้าหน้าที่ก็พยายามจะดันตัวช้างพังยายเกตให้ลุกขึ้น เนี่ยค่ะสักพักหนึ่งเอารถแบ็คโฮมา เอามาตักดินหนุนข้างตัวแล้วก็พยุงตัวขึ้นมาได้สำเร็จค่ะ คือมันแก่มากแล้วอ่ะเป็นคุณยาย
อืม
แต่ที่สุดก็ลุกขึ้นยืนได้อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
เออเอางั้นผมต่อเนื่องไปที่ประจวบคีรีขันธ์อีกสักนิดหนึ่งนะครับ ปรากฏว่ามีช้างป่าครับ ขาบาดเจ็บ ลงไปในน้ำแล้วกลับเดินขึ้นมาไม่ได้ ต้องแช่อยู่อย่างนี้ครับคุณผู้ชม
อืม
นี่ฮะ ชาวบ้านมาเห็นเนี่ยก็ตกอกตกใจเอาเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่ขึ้นมา สุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมครับต้องประสานทีมสัตวแพทย์ ตัดสินใจสูบน้ำออกจากสระแล้วก็วางยาสลบนะฮะ แล้วก็ต้องใช้รถยกยกมันขึ้นมาเลยน้องไบรท์
ค่ะ
นี่ฮะ
ขามันเจ็บมันขึ้นเองไม่ได้
เออมันขึ้นเองไม่ได้เนี่ย ต้องรอจนมันสลบน้ำแห้งแล้วแล้วก็เอามันขึ้นมา
อืม
อ้าวให้ยาปฏิชีวนะยาแก้อักเสบแก้ปวดฉีดยาเข้าเส้นแล้วก็ให้น้ำเกลืออีกแปดขวดนะครับเดี๋ยวประเมินดูอาการกันต่อ แต่ว่าล่าสุดเห็นว่ามันเริ่มขยับตัวแล้วก็ลุกขึ้นเดินได้เองนี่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  มันเริ่มขยับแล้วฮะ แล้วมันก็จะกลับเข้าป่าไปนี่ฮะ
ค่ะ
มันยังใช้งวงจับอาหารกินได้อันนี้เป็นสัญญาณที่มันน่าจะช่วยเหลือตัวเองได้ละ
ค่ะ
อ่า ยังล้มๆอยู่นะฮะ
อืมเจ้าหน้าที่เขาก็เฝ้าดูอยู่นะคะ
อืม
เอา